สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับในช่วงเย็นนะครับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Mitsubishi Mirage นะครับเป็นล้อขอบ 15 นะครับเป็นล้อสีดำ นะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ตรงรุ่นเขาเลย นะครับก็เรียกได้ว่าใส่ได้กับรถ Mitsubishi Mirage และ Attrage ได้ทุกรุ่น นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Mitsubishi อยู่ นะครับชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 15 นะครับกว้าง 5 นิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 46นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 46 นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับ ล้อตัวนี้ก็เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการล้อที่เป็นโทนสีดำนะครับเอาไปใส่กับรถได้เลยนะครับไม่ต้องดูแลรักษายากเหมือนกับพวกล้อหน้าเงานะครับสนใจทักมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ